ทางเกษตรเขามีโครงการมาค่ะเราก็เขามีงบประมาณให้กลุ่มอะค่ะมาหมุนเวียนในกลุ่มทำกิจกรรมเรื่องทำการแปรรูป แล้วทางนู้นเขาถามว่าเราจะทำอะไรเราก็บอกว่าเราจะมาทำกระยาสารทกับมะพร้าวเสวยก็เป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นมาเราก็เลยตั้งกลุ่มสมาชิกมีอยู่32คนค่ะในพื้นที่เรามาทำช่วงเวลาว่างนะคะช่วงหมดไร่หมดนาเราไม่มีอะไรทำกันอยากมีรายได้พิเศษหารายได้พิเศษเข้าครอบครัวค่ะ สูตรของเราเราจะได้มาจาก คุณยายฉงนทีนี้สูตรเนี้ยเป็นสูตรที่ถวายสมเด็จพระเทพของคุณยายฉงนนะคะที่ให้สูตรลูกหลานมาเราก็เลยได้สูตรของถวายสมเด็จพระเทพสูตรดั้งเดิมอะค่ะมา เราก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆก็จะมีหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนของเรามันก็เป็นรายได้ของชาวบ้านของกลุ่มอะค่ะ เชิญชวนเข้ามาในชุมชนบ้านปึกมะกรูดของเรานะคะของเราจะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยววัฒนธรรมค่ะอยากให้เข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านอยากให้มาซื้อสินค้าชุมชนของเรากระยาสารทของเราอร่อยมากแล้วก็เป็นกระยาสารทข้าวพองสมุนไพรด้วยเพื่อสุขภาพด้วยค่ะสามารถเข้ามาดูได้ที่แหล่งผลิตได้เลยค่ะที่สินค้าชุมชนบ้านปึกมะกรูดของเรานะคะคนกวนค่ะ จำหน่ายในเพจสินค้าชุมชนจำหน่ายออนไลน์ค่ะสินค้าชุมชนตำบลท่าพุทราค่ะ 0845345212 ค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมนะครับได้มาดื่มชาเกสรกล้วยไข่นะครับจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านปึกมะกรูดนะครับซึ่งเป็นชาสมุนไพรที่ทำจากปีกล้วยไข่นะครับ เป็นชาที่มีรสชาติที่กลมกล่อมนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาดื่มชานะครับที่ บ้านปึกมะกรูดนะครับได้เลยนะครับ
และสินค้าอีกตัวนึงครับที่อยากแนะนำให้มากินคู่กับชาเกสรกล้วยไข่นะครับก็คือกระยาสารทข้าวพองนะครับสมุนไพรตัวนี้นะครับอยากให้มาลองเพราะว่านอกจากที่จะอร่อยแล้วนะครับก็ยังมีประโยชน์นะครับเชิญชวนนะครับอยากให้ได้มาชิมกันที่วิสาหกิจชุมชนบ้านปึกมะกรูดนะครับ